จงหาจำนวนผลเฉลยที่เป็นจำนวนเต็มของสมการ x 1บวก x 2บวก x 3เท่ากับ 20 โดยที่ 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ x 1กับ8โดยฟังก์ชันก่อกำเนิด โอเค วิธีทำนะ วิธีทำฟังก์ชันก่อกำเนิดอะ ฟังก์ชัน ก่อกำเนิด นี่ฟังก์ชันก่อกำเนิดในที่นี้เราจะได้ว่า ถ้ามีเงื่อนไขเนี้ย มีเงื่อนไขนี้ เงื่อนไขนี้ และเงื่อนไขตัวนี้ ดังนั้นเราจะได้ว่า fx มีค่าเท่ากับx ยกกำลังสอง x ยกกำลังสองบวกกับ x ยกกำลังสามบวกไปเรื่อยๆจนถึง x ยกกำลังแปดอันนี้ของสีเหลืองเนาะ โอเค ดังนั้น บวกคูณกับ x ยกกำลังหนึ่งบวกกับ x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง x ยกกำลังเจ็ดนั่นเอง อันนี้ของสีฟ้า นี่ดังนั้นต่อมา บวกไปเรื่อยๆก็คือ x ยกกำลัง8บวกกับ x ยกกำลัง9บวกไปเรื่อยๆจนถึง x ยกกำลัง15อันนี้ก็คือของสีแดงเนาะ ของเงื่อนไข x 3เดี๋ยว อันนี้ก็คือเงื่อนไข x 1 x 1อันนี้ก็คือเงื่อนไข x 2อันนี้ก็คือเงื่อนไข x 3โอเค ดังนั้นเราจะได้ว่าอะไรเอ่ย เราจะได้ว่าดึง x 2ออกมาข้างนอก ข้างในก็จะเป็น x 1เอ๊ะจะเป็น1บวกกับ x กำลัง1บวกไปเรื่อยๆ จนถึง8ลบ2ได้6นั่นเอง คูณกับดึง x ออกมาข้างนอกข้างในก็จะเหลือ x บวก x 1 1บวก x บวกไปเรื่อยๆจนถึง x ยกกำลัง6นั่นเอง อันนี้ดึง x ยกกำลัง8ออกข้างในก็จะเหลือเป็น1บวก x กำลัง1บวกไปเรื่อยๆบวกกับ x 15 15ลบ8ได้7นั่นเอง x ยกกำลัง7นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่า x ยกกำลัง2คูณกับ1ลบ x ยกกำลัง7ส่วนด้วย1ลบ x นั่นเอง ดังนั้นกับอันนี้ก็คือ x คูณด้วย1ลบ x ยกกำลัง7ส่วนด้วย1ลบ x นั่นเอง อันนี้คูณกันเนาะ ต่อมาคูณกับ x ยกกำลัง8คูณด้วย1ลบ x ยกกำลัง8ส่วนด้วย 1ลบ x นั่นเอง ดังนั้น อันนี้เราจะได้ x กำลัง2 x เป็น x กำลัง3 x กำลัง3บวกกับ8เป็น x ยกกำลัง11 x ยกกำลัง11 1ลบ x ยกกำลัง7ทั้งหมดยกกำลัง2กับ1ลบ x ยกกำลัง8แล้วก็คูณกับ1ลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบ3นั่นเอง โอเค ทั้งหมดยกกำลังลบ3เนาะดังนั้นเราจะได้ว่า เรากระจายตัวนี้ก่อนดีกว่า อันนี้เป็น x ยกกำลัง11ลบ x ยกกำลังเท่าไหร่นี้11บวก8ได้เท่าไหร่11บวก8เป็น19 x ยกกำลัง19คูณกับหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2 x ยกกำลัง14คูณกับตัวนี้ ตัวนี้มันก็คือใช้สูตรได้เลยก็คือซิกมา k เท่ากับ0ถึง infinity ของ k บวก2เลือก2 x ยกกำลัง k นั่นเองดังนั้นนี้คือของสีเหลืองนี้เนาะดังนั้นอันนี้เราคูณเข้าไปทีละตัวจะได้เท่ากับ x ยกกำลัง11ลบ2 x ยกกำลัง7 19ลบ x ยกกำลัง4เป็น5เป็น25ลบ x ยกกำลัง ลบเจอบวกได้ลบ บวกเจอลบได้ลบ อันนี้คือบวกแล้ว ลบเจอบวกได้ลบลบเจอลบได้ x ยกกำลัง อ๋อ19อยู่ตรงนี้เนาะ19บวกกับ7เป็นลบ19 x ยกกำลัง19บวก2 x ยกกำลัง9บวก7ได้16เป็น26นั่นเองลบ x ยกกำลัง9บวก43ใส่3 1 33นั่นเองคูณกับซิกมา k เริ่มที่0ถึง infinity k บวก2เลือก2 x ยกกำลัง k นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมี19อยู่อันเนี้ย เดี๋ยวเราเรียนก่อนเป็น x ยกกำลัง11ลบ เท่าไหร่เอ่ย ลบ2เดี๋ยวขออันนี้คูณ x กำลัง11ลบ2 11บวก7 11บวก7 7บวก1เป็น8เป็น18เนาะ18 2x กำลัง18บวก x กำลัง25บวก x กำลัง25อ๋อ โอเคไม่มีบวก x กำลัง25ลบ x กำลัง19บวก 2x กำลัง26ลบ x กำลัง33คูณกับอันนี้ดังนั้นเนื่องจากสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2จะได้ว่า สัมประสิทธิ์ ของ x ยกกำลัง ของ x ยกกำลังเท่าไหร่นี้ x ยกกำลัง20เนาะ x ยกกำลัง20มีค่าเท่ากับ เดี๋ยวเราจะใช้ของแค่ตัวนี้เพราะว่าที่เหลือมันเกิน มันก็คือมีค่าเท่ากับ9บวก2 9บวก2เลือก2ลบกับ2 2บวก2เลือก2ลบกับ1บวก2เลือก2นั่นเองดังนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ9บวก2ได้11เลือก2ลบ2 4เลือก2ลบ3เลือก2นั่นเอง3เลือก2โอเคดังนั้นเราจะได้ว่า11เลือก2มันก็คือ11คูณด้วย10ส่วนด้วย2แฟก ลบกับ2คูณด้วย4คูณ3ส่วนด้วย2แฟกลบกับ3คูณ2 3คูณ2ส่วนด้วย2แฟกนั่นเอง เอ้ย3 3ลบ2ได้1แฟก โอเคดังนั้น เราก็จะได้เท่ากับ10อันนี้ก็คือ110ลบ4 3 12 12เป็น20 4 3 12เป็น24ลบกับ3 2 6ส่วนด้วย2นั่นเอง ดังนั้น110ลบ110 110ลบ110ลบ24ลบ6มีค่าเท่ากับ80นั่นเอง80หารด้วย2มีค่าเท่ากับ40นั่นเองตอบ ดังนั้นสัมประสิทธิ์ก็คือผลเฉลยที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนี้สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง20มีค่าเท่ากับ ดังนั้นผลเฉลย สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง20เนาะ ดังนั้น สัมประสิทธิ์ ของ x ยกกำลัง20มีค่าเท่ากับ40นั่นเอง ก็คือผลเฉลยอะ ผลเฉลยที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนั้น นั่นคือผลเฉลย นั่นคือ ผลเฉลย ผลจำนวนผลเฉลย ที่เป็นจำนวนเต็มของสมการ มีค่าเท่ากับ40